ได้เม็ดข้อไหม
เรียบร้อยครับเซียนล่อง
ล้างหอดอันนี้ไปแดงไหม
นะ
แดงหอดข้อเลย
โอ้เม็ดบักพริก
แมนฮะนะ
เอ้ย
โอ้คือคือคือ
มึงไล่สนับปีเซียน
พุ่นเดียว
ไล่ทีดีเลย
แมนอยู่
นก เสียงกลางไปไงครับนกตัวนี้ โอ้สุดยอดครับเสลยเจ้า ยังลองเจ้าผาแดง
ผาแดงครับ
เจ้าผาแดงเซียนล่องครับ โอ้
ประเดิมแล้ว
ประเดิมประเดิมมาท่าน
โอ้ขามันต้องกินมา
งามงาม พดเมเซียน
ถ่ายอยู่ถ่าย
โอ้บ่ฮอดหานาทีเนาะ
แมน
เอาขนาด โอ้งามเลยนกตัวนี้
งาม ตัวใส่ห่วงอยาก
เขินบ่
อยากใหญ่อยู่ใช่ไหม มันบ่หน่อยเห็นไหม
ฮะ
บ่เม็ดหน่อย
โอ้เนี่ยนกเสียงไงเนาะ
แต่ผมมักนกเม็ดน้อยๆ อย่างนกตัว มันพอหน่อยนะกู
อืม
บ้ายถือใส่ได้อยู่ดอก
ได้ได้อยู่ผมโดดากมีบัวเต็มมัน
บ่มี
อืม ในข้ามมันคักได้เลย
ใครอยู่ มึงนับ
ใครอยู่ใครอยู่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปด เก้า สิบสิบเอ็ดสิบสอง
อืม
ครบอยู่
โอ้นกตาบอดตัว
บ่ละ โอ้ครับ